โอ้โหฮะดูฮะ ต้นพญาไร้ใบของน้าเล็กเปลี่ยนกระถางมาแล้วแล้วก็ อือหือใส่กระถางใหญ่ขึ้นดูดีเลยฮะดูสวยงามเลย นี่ เป็น พญาไร้ใบ น่าจะเป็นเขากวางนะอันนี้ได้มาจากเฮียป๋อง ถือว่าสวยทีเดียวเลย เปลี่ยนกระถางแล้วเนี่ย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าเช้าบรรยากาศสบายสบายฮะ เมื่อเช้า ตอนดึกๆเนี่ยมีฝนตกมาหน่อย ก็สดชื่นฮะนอนสบาย ตื่นเช้ามาแบบนี้ เห็นไม้สวยๆเราเนี่ยมีความสุขฮะ ดูฮะ เหมือนเขากวางเลย ก็เป็นต้นพญาไร้ใบฮะเป็น ไม้ประดับที่ถือว่าสวยงามฮะ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือยางของเขาไม้มียางทุกอย่างก็ต้องระวัง นะก็ มันสามารถที่จะ ทำลายเนื้อเยื่ออ่อนๆของเราได้โดยเฉพาะดวงตานะถ้าเข้าตาต้องรีบล้างให้สะอาดเลยแล้วก็ หยอดยาพวก สเตียรอยด์แล้วก็รีบไปพบแพทย์นะ ถ้าเราไม่มีน้ำเกลือล้างเราก็ใช้น้ำสะอาดเรานี่แหละนะน้ำในก๊อกแหละ ล้างเลย นะ ตอนนี้เขา ยังไม่มีดอกนะเดี๋ยวถ้ามีดอกจะถ่ายให้ชม พญาไร้ใบเนี่ยมันก็จะมีดอกกันฮะอยู่ แถว ตามกิ่งตาม ข้อนะดอกเล็กๆสีเหลืองๆ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่สวยงามนะ ชื่อก็เป็นมงคลด้วยพญานะพญายิ่งใหญ่นะพญาไร้ใบ ครับเมื่อวานก็มีโอกาสได้ไป เดินออกกำลังกายกับเฮียป๋องได้คุยแลกเปลี่ยนกับเฮียป๋องว่าเอ๊ะ ทำไมคนเราต้อง ปลูกดอกไม้ทำไมต้องปลูกต้นไม้ทำไมต้องทำสวนป่าต้องทำอะไร มัน หลายคนก็บอกว่าโอ้โหอายุมากแล้วไปปลูกอย่างนั้นมันจะได้ใช้เหรอ มันจะทันใช้เหรอ เราลองคิดดีๆฮะ เราทันใช้ตั้งแต่วันแรกเลยนะฮะตั้งแต่วันแรกที่เราลงมือปลูก ใช้ฮะ มันเห็นได้มีความสุขนะได้ไปเข้าสวนแล้วมันก็มีความสุขมีความร่มรื่นมีโอ้โห ผลทางด้านจิตใจนะ ได้เรื่องของออกกำลังกายนะได้ทำกิจกรรมนะทำให้เราไม่ฟุ้งซ่านมันได้ตั้งแต่วันแรกเลย พอมันเจริญเติบโตงอกงามมันก็ บางอย่างก็สามารถเก็บกินได้นะ บางอย่างก็ดูได้ ชื่นชมได้ นี่แหละมันก็เป็นความหลากหลายของการปลูกต้นไม้ บางอย่างก็ขายได้ เพราะฉะนั้นเราไปคิดในแง่เดียวว่าเอ๊ะเราปลูกต้นไม้จะทันใช้เหรอ บางคนนึกถึงว่าเออจะต้อง เอามาสร้างบ้านสร้างเรือนมันไม่จำเป็นหรอกฮะ เราปลูกไว้ให้ร่มเงาให้ความร่มรื่น อากาศดีๆนะได้โอโซนดีๆได้ที่พักผ่อนนะ มันเยอะแยะเลยบางอย่างก็เป็นยารักษาโรคบางอย่างก็เป็นอาหารนะ บางอย่างก็สามารถที่จะเอาไป เป็น ที่พักที่อยู่อาศัยไปซ่อมแซมอะไรได้เนี่ย มันได้หมดเลยปัจจัยสี่ปัจจัยห้าได้หมด แม้กระทั่งรถยนต์นะบอกว่าเอ๊ะจะไปเกี่ยวอะไรกับรถยนต์ได้ บางอย่างก็สามารถปลูกเป็น ใช้เป็นเชื้อเพลิงได้เห็นไหม มันเยอะแยะมันหลากหลายเพราะฉะนั้น เราอย่าไปมองแง่เดียวว่าเออปลูกต้นไม้บางคนบอกต้อง ประเภทกินอย่างเดียว ปลูกทำไมไม้ประดับ ปลูกแล้วได้กินเหรอ เนี่ย คือเราก็ มองเฉพาะ ของ ที่เข้าปากอย่างเดียว เข้าทางสายตาเข้าทางด้านจิตใจมันก็มีอีกเยอะนะ เพราะฉะนั้นเรามองให้กว้างนะ เราก็จะเห็นว่าอะไรที่มันหลากหลายเยอะแยะเลย เนี่ยเวลาเราได้คุยได้ปรับทัศนคติได้ แลกเปลี่ยนกับคนอื่น เราจะรู้ว่าโอ้โห มุมมองของแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดา โดยเฉพาะเฮียป๋องเนี่ย แกปลูกมาตั้งแต่อายุสี่สิบกว่านะปลูก ต้นไม้มา ปลูกในสวนของแกปลูกทิ้งไว้ฮะ พอผ่านไป เจ็ดแปด ปีนี่โอ้โหมัน มันนะ มันก็เริ่มเห็นนะ เห็นเป็นร่มเงาจากที่โดนคนตำหนิว่าจะบ้าเหรอมาปลูกต้นไม้อย่างเงี้ย ในที่ในทางเราควรจะทำประโยชน์ใช้สอยอย่างอื่นดีกว่าแต่เฮียป๋องมีความคิดว่าปลูกต้นไม้ตั้งแต่เมื่อ เกือบสิบปีที่แล้ว ตอนนี้เริ่มเห็นผลนะ สวยงาม เดินเข้าไปแล้วร่มรื่น นะแล้วก็ไปถ่ายให้ชมบ่อยๆนะ งั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาแบ่งปันกันนะเรื่องของการปลูกต้นไม้ว่ามันได้อะไร นะ มันได้เยอะกว่าที่เราคิดครับผม ไม่เชื่อลองปลูกดูครับ เริ่มจากหนึ่งกระถาง และต่อไปมันจะมีอะไรดีๆขึ้นมาเยอะเลย หรือว่า อาจจะเต็มสวนเลยก็ได้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนายชาแนลสวัสดีครับ